ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะโหคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้การเงินค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ วันนี้จะมีเงินได้เงินพิเศษค่านายหน้าหรือคอมมิชชั่นหรือเงินได้แบบฟลุกๆ วันนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ หลายๆคนมีเรื่องไม่สบายใจกำลังรอข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องไม่สบายใจคิดหนักคิดมากคิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับ การงานงานเยอะนะคะ ช่วงนี้ใครที่กำลังคิดเรื่องเงินมีโอกาสได้เงินใครรอเงินจะได้เงินนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณขยันคุณจะได้เงินเยอะนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ สาม แปด หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ